บอล เชิญยิ้มแถลงข่าวช็อก โรเบิร์ต สายควันเป็นมะเร็งปอด ให้คีโมไม่ได้ หลังจากที่บอล เชิญยิ้มประกาศว่าโรเบิร์ต สายควันไม่สบาย ต้องพักฟื้นร่างกาย ล่าสุดบอล เชิญยิ้มพร้อมด้วยเพื่อนตลก ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอาการป่วยของโรเบิร์ต สายควัน ซึ่งได้เปิดเผยว่า ผู้สื่อข่าวถามว่าอาการของโรเบิร์ตเป็นยังไง โดยบอลได้เล่าให้ฟังว่าขอบคุณทุกคนทุกท่านแฟนๆพี่โรเบิร์ตที่รักและเป็นห่วง อาการทุกคนถามมาเยอะมาก ตอนนี้พี่โรเบิร์ตป่วยเป็นมะเร็ง ผมไม่ขอเปิดว่าเป็นระยะไหน เป็นมะเร็งที่ปอด น้ำท่วมปอด เอาน้ำออกแล้ว อยู่ในช่วงพักฟื้น และสิ่งที่เราต้องการจากแฟนๆ คือกำลังใจเท่านั้น กำลังใจจากพวกเรา เราเต็มร้อย พี่น้องตลกทุกคน เราสลับหมุนเวียนกันมาเยี่ยม เท่าที่เราจะมีให้กับโรเบิร์ตได้โรเบิร์ตเป็นมาประมาณเดือนกว่าแล้ว เรารู้แต่เราไม่อยากบอก เราอยากรู้ให้แน่ชัดว่าเนื้อร้ายนี่มันใช่ไหม ตอนแรกเราปิดพี่โรเบิร์ต แต่เขามีใจสู้และเขาสู้ ครั้งแรกเขามีก้อนปูดที่สีข้าง เขาบอกว่าเหมือนปวดตัวเลยไปนวด โดยไม่รู้ว่าเป็นอะไร โดยไม่ได้ไปหาหมอและกินยาเพื่อพักผ่อน และเริ่มเหนื่อยขึ้น พักผ่อนน้อย จนไปตรวจที่โรงพยาบาลภรรยาโทรมาบอกว่าโรเบิร์ตเป็นมะเร็ง แต่เราอยากให้ชัวร์ก็เอาผลตรวจไปให้พี่ถั่วแระ ส่งไปให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งตรวจ ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นมะเร็ง แต่ผมอยากให้ชัวร์ก็เลยเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ และผลที่ออกมาก็บอกว่าเป็นมะเร็ง ผู้สื่อข่าวถามว่าตอนแรกที่ปิดบังเป็นเพราะอะไร บอลเล่าให้ฟังว่ากลัวเขาเครียดครับ เพราะโรคนี้มันไม่ใช่โรคหวัด ไม่ได้เป็นไข้ และอีกอย่างหนึ่งกลัวเขาทรุด แต่เขาก็บอกว่าบอกเถอะ เขาจะได้ทำตัวถูก เขาจะสู้ เพราะเขาเคยรอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง จากตอนนั้นปอดเขายุ่ย แต่ร่างกายของเขามันไม่เต็มร้อย เลยไปตามเวลา ผมพูดตรงนี้เลย โรเบิร์ตไม่เคยกลับไปแตะเรื่องยาอีกเลย เขาก็นอนดู นอนอ่านข้อความ และล่าสุดตอนนี้เตะตะกร้อ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน โรเบิร์ตไม่สามารถฉายแสงคีโมได้ เพราะร่างกายไม่ไหว ถ้าร่างกายแข็งแรงค่อยไปปรึกษาหมออีกที ตอนนี้ดูแลอาการไปในแต่ละวัน และได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆที่แวะเวียนไปหา ตอนที่บอกเขา เขาไม่ช็อก พี่โรเบิร์ตสู้ และเราจัดงานไหว้ครูให้เขา หวังว่าสิ่งปาฏิหาริย์น่าจะมีเพื่อช่วยเขา อะไรที่ทำให้เขามีกำลังใจและกลับมายืน เราจะทำให้กับเขา จากนั้นโรเบิร์ต สายควันก็ได้คุยผ่านทางโทรศัพท์ว่า สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนครับ ขอบคุณที่ยังติดตามผลงานของพวกเรา และอีกอย่างผมก็ขอขอบพระคุณ รอกลับไปพบผลงานของเรา ผมยังไหวอยู่ครับ สู้ครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่า เพื่อนๆดูแลค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลยรู้สึกอย่างไร โดยโรเบิร์ตตอบว่ารู้สึกดีจนเราเกรงใจ อยากออกไปช่วยเขาทำงาน ถ่ายรายการ เพราะเขาจ่ายเราเหมือนเดิมทุกอย่าง มีบริษัทคอย support ตั๊กฝากบอกกับบอลมาว่าจะไม่ทิ้ง แค่นี้ก็ดีใจแล้ว กำลังใจดีจริงๆ ผมขอสู้ และขอบคุณพี่ค่อม บอล ตั๊ก นุ้ยแจ๊ด ทุกคนที่ให้โอกาสและไม่ทิ้ง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ บางคนก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหม ไม่ไปไหน ยังอยู่รับใช้ตลอดครับผม ขอบคุณทุกท่านนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ